สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองน้องคำสาวผู้ไทยและสําหรับวันนี้สาวคำกับน้องย่านกะสิพาพี่น้องไปตักน้ํากินน้องพี่น้องเพราะว่าอันกะฝนฝนตกสองสามมื้อเลยน้องพี่น้องเล่นติดนะกะบ้วน้ํานะชิยังใส่อยู่บนเรือเลือแหละเพราะว่าตะเก้าเสือฝนตกนะมันคุ้นนะพี่น้องอยู่นี้มันกะไปเบิ้งลองเบิ้งเนาะว่า สองค่ำกับน้องอยานนี่สิได้น้ากินมือเทงอยู่บนน้องพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งน้ากันเลยน้องพี่น้องกําลังย่างไปน้องพี่น้องบ่อนน้ากินอยู่กับเป็นป้าเป็นดอนน้องพี่น้องยุ่งร้ายหลายโดอนนี่เนาะ ใส่อยู่บลาางาเนี่ยอันนี้ก็เม่นกุ้งม้งไข่เนาะพี่น้องได้หลายปีแล้วดอกกุ้งม้งอันนี้เนาะผู้ท้าผู้แก่พีพ่พน้องได้หลายปีแล้วอันนี้เม้นสายหอมโหยเนาะพี่น้องสายบลาย่าหน้องงานเพิ่งก้ามาตกได้เนีย่ยเอ้ ยุ่งกับลายมาหลายเนาะพี่นอ้องมองนี่พี่ห้ามมาเอาพี่ลาขึ้นไปเอาทางสร้างเทิงปุ๊บบเอาตัวนี้มันตื่นผดตัวนี้กับบางคนเพิ่นกับมาตักมองนี้เนาะพี่นอ้องแต่ว่าจะข้ามมานีเอาเนาะมองนี้มันนะคะนะยันน้ำห้ยห้าเนาะพี่นอ้องก็เลยมีเอาไปะละาป้ายันไป เนี่เราแต่ดัชชี่นัมาเอาทางเทิงพี่ลน้องพี่เนาะสร้างเทิงพี่เนาะเบิ้งมาเบิง้งว่าสีคูดหรือสีใสเนาะพี่นะ้องเพราะว่าฝนตกกลายมื่อแล้วเรียนติดก็ยังใสอยู่เนาะพี่นะ้องใสงามอยู่เลยพี่นะ้องเยก็แม่เดินเนาะน้ำสร้างกัมีดกว้างไปเลยเลยพี่นะ้องพอะดีเยน็น ลมคู่ก้อนอืนมืดกัะสีมากข้องคู่ก่อนนะ้วพี่น้องคู่เปิ้ลหลาย ยงไอแถวนี้นะมันเป็นปลาเล่าดิงงเหอาเฮาเนาเล่าเท่านี้อืมเย่มางเมันมาจแต่งงเฮาไก่มากดิเป็นเล่าเออมันน้ำที่เรเลยข้องคู่ตัวนี้ก่อนคู่อเปิลจะเป็นในข้อง น้ำซก่อน้าะพี่น้องก้อนซีเมอร์อะนะเพราะว่าเยอะน้ำแห้งเลยน้ะพี่น้องเย็นได้ยังดูต้องมากินไปละยันให้จุยตั้งเอ้าเออ เย็นหมดละอพอบออ,บอ,อิ่มบ่มือนอกวันนี้ แถวนี้กะมีตะกุกเปาเนาะพี่น้องแถวแขมสร้างก็ได้บรรยากาศดีแห้งแบบ๊ายบาเหมาะกับอันไทยหูมแห้งนะพี่น้องงามเลยไทยหูมบรรยากาศก็ดีดีอันนี้ไม่นหน้าโคกเนาะพี่น้องหน้าไทยบานดงกลุ่มาข้ามำกับมาตั้งน้ำยูหน้าไทยบ,นา,า,บา,าน,น,าบนดงกลุ่มนอนนี่ะใส่งามอยู่เนาะ 没有问题。 ตอนคามากเนาะพี่น้องน้องย่านเป็นคนนั้นห้ามคู่เนาะแต่ตอนคามือสะคำสิเป็นคนห้ามเนะเาะเพื่เพิ่นห้ามไม่ได้เนาะกะให้เรากกำลังย่างมือเถงเนาะพี่น้องกะแดดมาแดดพี่น้องเอ,อ้ยมือนีกระไรเนาะเนี่ยยนอ,อยด้วยนะ ันนี้สาคำกำลังยานก็พากันมาฮอทเทงเดี๋ยน,น้องพี่น้องก้าไปตักน้ำก้ไก่ตเติบน้องพี่น้องเป็นอะไรยานเมื่อยป่ะอืมมือมื่อยแหง้งวะอืมเดี๋ยโอเคน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะพอ่อจำนี้ก้อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาคำเฮ็ดคลิปดต่อต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบายนะแม่ยานบ๊ายบายบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปหน้าน้องพี่น้อง 拜拜。Bye bye.